ขนมจีนน้ำยาป่าพี่น้อง ไปเที่ยวงานวัดมาครับผม ยั่วๆเลย มาเด้อครับมาเด้อ แซ่บๆเหมือนกันครับผม สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีตอนแรกครับผม พอดีมาจากงานวัดพี่น้องได้ขนมจีนมา จะสีเห็นยังพี่น้อง ได้ขนมจีนมาฝากครับผม น้ำยาป่าครับผมพี่น้องพี่น้องเบิ่งเจ้านี่เบิ่งสิแซ่บบ่สิข้าวบ่ อืม มามาพี่น้องมา งานวัดลาดพี่น้อง ยังงานวัดลาดได้ขนมจีนมาว่าสิกินก๋วยเตี๋ยวก็กินซุมื้อเอาโพดก๋วยเตี๋ยวก็ได้ซีมมันก่อนพี่น้อง มา อืม อืม แซ่บ น้ำปลาหน่อยนึง คักของเพิ่นอยู่ เจ้าใดกินแล้วข้าวเนี่ยผมจะ บ่ใครอันนี้นะผมจะเศร้ากินเลย ถือว่าเฮ็ดบ่ผ่าน เจ้านี่ผ่านอยู่พี่น้องบ่เข้า อืม อืม ช่วงนี้เคลียร์งานอยู่พี่น้อง เคลียร์งานเพลงน้ำเนี่ย งานเพลงไปใส่เสียงมากมื้อนี้ รอติดตามพี่น้องเดี๋ยวแล้วจะแจ้งให้พี่น้องได้ทราบอีกทีนึงว่าจะลงมื้อใดลง YouTube ให้พี่น้องได้ฟังกัน อืม อืม ได้อันนี้มาพร้อม อืม อืม ไอ้กอก อืม ฮ้อนๆ อืม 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 มีใครพร้อม อืม คนบ่ใครได้มื้อนี้พี่น้อง คนบ่ทันไปบ่ผมมาก่อน ผมท่านลงเบ็ดเด้อพี่น้องเดี๋ยวให้หมดงานตรุษจีนก่อน งานเพลงเคลียร์แล้วแล้วนะครับ เหลือแต่มิกเสียงมิกหยัง เรียบร้อยก็สิลงให้พี่น้องได้ฟังกัน อืม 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 ครับ อืม ได้หลายเลยพี่น้องเนี่ยจักสิเบิดบ่เบิด หลายหลายแห่ง หลายเติบอยู่ อืม อืม สรุปแล้วบ่เบิด ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับที่เข้ามารับชมครับผม ฝากติดตามคลิปหน้าคลิปในเด้อพี่น้อง ว่าบ่าวปูสิพาเฮ็ดเมนูหยังเด้อออกล่าทางไหน เมื่อเทศกาลตรุษจีนก่อนบ่าวปูสิพาไปใส่เบ็ดนะครับผมไปแล้วครับคลิปนี้ ฝากติดตามคลิปหน้าคลิปในครับขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งเด้อครับผมสวัสดีครับ